อันนี้คือหลวงพ่อเงินบางคลานปี15พิมพ์จอบเล็ก กระไหลทองเต็มเปี้ยนี่นะครับ จำเอาความรู้นี่ หยิบหลวงพ่อเงิน15มา ดูก่อนดูพื้นลึกๆก่อนแล้วดูนิยมก่อนว่ามันแตกใช่ไหม เนี่ยตรงแขนมันแตกเนี่ยคือนิยมนะครับแล้วหยิบมานะครับหยิบมานะครับหยิบมาดูนะครับ ดูไหมดูไหมเอาแชร์ก่อนเดี๋ยวบอกให้ แชร์ก่อนเดี๋ยวจะบอกให้ว่าดูอะไร เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ดูตัวตัดยังไงเดี๋ยวจะบอกให้นะครับแชร์ก่อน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 นะแชร์นะ ครับ นะครับ ดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะบอกให้เดี๋ยวจะชี้ตำหนิให้ดูนะครับว่าดูยังไงดูยังไงดูอย่างไรนะคุณจะได้เข้าใจนะครับ คุณดูนะคุณหยิบเหรียญขึ้นมาครับปั๊บคุณส่องไปพื้นข้างล่างตึงๆครับ มีแตกเนี่ยนิยมนะครับแล้วคุณสังเกตนะในขอบเหรียญเนี่ยมันจะมีเส้นขนแมวเห็นไหม เห็นไหม ข้างหน้าก่อนเนี่ยข้างหน้าก่อนเส้นขนแมวนะครับ เส้นขนแมวนะครับ คุณดูนะเนี่ยคุณดูใน เส้นขอบนะครับเส้นขอบ ผมพยายาม นะครับ อันนี้ครับเห็นเส้นขอบไหม ในเส้นขอบนะ ในเส้นขอบเนี่ยมันจะมีเส้นขนแมวนะครับในขอบนะคุณเอียงดูนะเดี๋ยวผมพยายามจับ นะครับ พยายามเนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นเส้นขนแมววิ่งคมๆของแท้นะของแท้ต้องคม เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม ปึ๊บคุณพลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเห็นไหมอีกฝั่งก็มีเห็นไหม นี่ขอบนี้นะ ขอบตรงนี้นะครับต้องคมนะต้องคมนะ โอเค เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วหยิบขึ้นมาเนี่ยคุณจำไว้นะเนี่ย จำไว้นะจำนะจำนะ คุณเอียงข้างบนนะปั๊บนี่นะเอียงไปตรงนี้นี่ ดูบริเวณศีรษะหลวงพ่ออันนี้จับเล็กนะครับ มันจะมีรอยแตกเป็นเข็ม นี่ แหม ต้องให้ ไม่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีรอยแตกเป็นเข็มขึ้นไป เดี๋ยวจะส่องกล้องเล็กๆให้ดู โอ้โหมองไม่เห็นนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เห็นยัง เห็นไหมเป็นเข็มๆเห็นไหม ข้างบนเห็นไหม นะครับ เห็นไหมเห็นยังเห็นยัง เห็นยัง เห็นไหม ชัดเลยเนี่ยมุมนี้ชัดเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มีรอยแตกข้างบนเห็นไหมเป็นเข็มขึ้นไปเลย อันนี้ต้องคมมาก ต้องคมมากนะ หูเจาะนะเล็กๆเห็นไหมแล้วบนหูเจาะนี่มีเส้นคมๆกึ่งๆเห็นไหม พลิกหลังครับ พลิกหลังนะด้านหลังรุ่นที่นิยมเนี่ยเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อเงิน2515และเป็นยันพระ ยันองค์พระนะครับ เห็นไหม ปึ๊บนะครับเห็นไหมเสร็จปั๊บนะครับเนี่ยเห็นไหมหูเจาะเนี่ยรอยปิ้นเนี่ยมันจะเล็กๆเห็นไหมครับเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ รอยปิ้นเล็กๆนะ โอเค และคุณเอียงนะครับ คุณเอียงพื้นเหรียญ นะครับ คุณเอียงพื้นเหรียญนะครับ เห็นไหมมันมีเส้นขนแมวเห็นไหมครับ เห็นไหม เส้นไหลฝนเนี่ย เป็นเสี้ยนกระดานเลยเนี่ยนะ เห็นไหมคุณเอียงดูอันนี้ต้องคมนะ ข้างตัวนะตรงนี้นะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะต้องคมมาก ตัวหนังสือต้องตั้งเป็นแท่งเสี้ยนกระดานตรงนี้ต้องคมมากถ้าคม นะครับถ้าคมนะแสดงว่าโอกาสแท้ สูง นี่ ถ้าได้ความรู้ได้ประโยชน์บอกหน่อยนะครับว่าได้ความรู้ครับ ว่าได้ความรู้นะบอกให้ Facebook เขารู้หน่อยว่ามันได้ประโยชน์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้โหมันมองไม่เห็นนะ นี่เห็นไหม เห็นแล้วนะ เห็นไหมครับอันนี้ต้องคมมาก เห็นไหมครับ เห็นไหม ตัวหนังสือต้องคมชัดนะเป็นแท่งๆนะ เสี้ยนเต็มเลย นะครับและสังเกตดีๆครับ ขอบพวกนี้นะขอบพวกนี้นะมันจะตั้ง มันจะปิ้นตั้งบางๆไม่เยอะมาก นี่เห็นไหม ขอบพวกนี้มันจะปิ้นตั้งบางๆไม่เยอะมากเห็นไหม เห็นไหม และ นะครับ และที่สำคัญครับคุณหยิบมานะ จำสูตรผม หยิบมาหันหน้าพระเข้าตัวนะครับหันหน้าพระเข้าตัวนะ แล้วพลิกปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นตัวตัดตรงนี้ ตรงนี้ก่อนนะเป็นร่องหนึ่งแล้วตรงนี้เป็นฟันเฟือง เนี่ยตรงนี้เป็นฟันเฟือง ตรงนี้เป็นร่องนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงหูก่อน นะเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นร่อง ตรงคอเหรียญเห็นไหมเห็นไหมมีร่องแล้วมีขีดเห็นไหม นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟันเฟือง เห็นไหม นี่เลยเห็นไหม ต้องเป็นตัวตัดนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นนะ โอเคนะ ถ้าอย่างนี้หยิบมาแท้เลย ถ้าอย่างนี้หยิบมาแท้เลยครับแท้เลยนะครับ